หนูวาดรูปแรกจะเสร็จแล้ว และมันก็คือโดนัท หนูต้องการโดนัทหวานๆ ได้เลย เป็นความคิดที่ดี สบายมาก ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มลงมือกันเถอะ
Hmm.
ฉันจะทำโดนัทจากแป้งหลากสี มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ บีบแป้งสีสีที่เครื่องทำโดนัท มีสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า สีเขียวด้วยนะ และจากนั้นแค่รอให้มันสุก เก่งมากจ้า โอ้ อย่าลืมโดนัทด้วยนะ แน่นอนค่ะ ว้าว มันสุกแล้ว ได้เวลาออกจากเตาอบ แล้ววางเป็นหน้ายิ้ม ต่อไปก็โรยด้วยสปริงเกิลหลากสี แต่ทำไมเปิดไม่ออกอะอ๋อ มาเรื่อยกึกกึย ทีนี้ต้องเปิดได้ ไม่เหรอ เฮ้ย เปิดขวดยากเย็นจังเลย เอาไม่นะ สปริงเกิลกระจายไปทั่ว ที่เราก็เหมือนกัน เฮ้ย ขยับสปริงเกิลออก โอ้ ขอโทษค่ะ โอ้ไม่นะ สปริงเกิลหมดแล้ว เคทต้องกินโดนัทแบบไม่มีสปริงเกิล โอ้ สปริงเกิลลงไปที่โดนัทพอดีเลย สมบูรณ์แบบ อืม กลิ่นก็หอมมาก ทีนี้มาดูโดนัทของย่ากัน โอ้ มันสุกแล้วยอดเยี่ยม เอาทุกชิ้นมาวางใส่จาน จากนั้นก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง มันเข้ากันได้ดีสุดๆกับโดนัท แม่ของย่าทำให้ย่ากินแบบนี้เสมอมาตอนย่าเป็นเด็ก มันออกมาไร้ที่ติ คิดว่าไงจ๊ะสาวๆ น่าเบื่อมากค่ะ ส่วนโดนัทของฉันมีสีดำ มันไม่ได้ไหม้นะ มันคือแป้งสีดำ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว แต่ฉันจะเคลือบมันด้วยน้ำตาลสีแดง มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ราดลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้โดนัทของฉันดูอร่อยยิ่งกว่าเดิม และมันต้องอร่อยมากๆ แค่นี้ยังไม่หมดนะ บีบครีมวานิลลาลงไปเล็กน้อย มันออกมาว่าโดนัทเหมือนสมองเล็กๆเลย จากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ติงฉันต้องการชาม ใช่แล้วแบบนั้นแหละ ขอบคุณนะ ทีนี้เทน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปใส่ชาม
Are you ready?
ต่อไปฉันก็บอกฉีดยาดูดน้ำเชื่อมขึ้นมา โอ้ ฉันอยากแกล้งคุณย่านะ คุณย่าคะ อะไรจ๊ะ เด็กน้อย โอ้พระเจ้า ทำไมเธอต้องทำให้หญิงชรากลัวด้วย ไม่บาปหรือไง มันก็แค่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ราดลงไปที่โดนัท มันจะอร่อยยิ่งขึ้น จากนั้นเสียบลงไปในโดนัท เพื่อให้หนูน้อยเคทได้บีบน้ำเชื่อมเอง โดนัทของฉันพร้อมแล้ว ลองได้แล้วล่ะเคท
Are you ready?
ว้าว น่ากินทั้งจานเลย โอ้พระเจ้า มันคือสมองหรือเลือดเนี่ย น่ากลัว แต่หนูจะลองนะ เอาล่ะ อืม ว้าว จริงๆมันคือโดนัท แล้วก็น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ วิเศษไปเลย อะไรอยู่ในเข็มฉีดยา ลองบีบ อืม อร่อยมากเจ๋งสุดๆ ฉันรู้ว่าเคทต้องชอบ ตอนนี้ถึงตาของโดนัทจานนี้ มันดูธรรมดา มาลองกัน เออ ธรรมดามากจริงๆ คุณย่า หลานไม่ชอบเหรอย่าเสียใจ ว้าว หนูไม่เคยเห็นโดนัทสีรุ้งแบบนี้มาก่อน รีบมาลองกัน อืม ทั้งอร่อยและก็สวย หนูชอบนะ เย้ ฉันดีใจมาก แล้วใครจะเป็นผู้ชนะ หนูขอคิดดูก่อนนะ อร่อยทั้งสองเลย หนูเลือกเวนสเดย์ชนะ จริงเหรอ yes ฉันชนะ อิจฉาละสิ ดูสิแว่นตาตลกดี เด็กน้อยเอาคืนมาจ้า หนูต้องการเครื่องดื่ม เครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มงั้นเหรอได้เลย แน่นอนน้องสาว ตกลง ฉันจะทำให้ เริ่มจากอะไรดีนะ ฉันมีแม่พิมพ์สำหรับทำแก้วเจ๋งๆ ใส่ลูกกวาด Toxic Waste ลงไป มันเปรี้ยวมากก็จริง แต่ว่ามันทำให้แก้วมีสีสันสดใส เยี่ยมไปเลย ทีนี้เอาไปใส่เตาอบเพื่อให้ลูกอมละลาย และพอมันแข็งตัวอีกครั้ง มันจะกลายเป็นแก้วลูกกวาด ต้องออกมาเจ๋งแน่นอน แล้วเราออกมาแล้ว ดูสิว่าแก้วคาราเมลที่ฉันทำเจ๋งแค่ไหน แต่เอาออกมาไม่ได้ทำยังไงดี เดี๋ยวย่าช่วยนะ อีนิดแค่เอาถุงมือออกเอง ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่นอน เอาแก้วออกจากแม่พิมพ์ ว้าว มันสวยมากๆกันเลย ต่อไปเราต้องเติมลูกกวาดสกิทเทิลส์ ก่อนอื่นนะ ต้องจัดเรียงสีสกิทเทิลส์ ใส่สกิทเทิลส์แต่ละสีลงในแก้วแต่ละใบ มันคือลูกกวาดที่หวานและก็อร่อยมากๆ ใส่ลงไปในแก้วเลย
Cool.
เรียบร้อย จากนั้นก็เติมสไปรท์ลงไป เร็วเข้าสิเปิด ฉันต้องเปิดให้ได้ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าไม่ยอมเปิดดีๆฉันต้องใช้ตัวช่วยด้วยกิ๊บติดผม โอ้ไม่นะ ฉันไม่ควรเขย่ากระป๋องแรงๆเลยอะมันพุ่งใส่ฉัน แต่ว่าไม่เป็นไร ยังมีสไปรท์เหลืออยู่ ทีนี้ก็เทใส่แก้ว จากนั้นได้เวลาตกแต่ง ฉันตกแต่งด้วยวิปครีมแล้วก็ลูกกวาดนัส มันต้องอร่อยสุดๆ ทั้งสวยและก็สดใส จากนั้นตกแต่งด้วยสายรุ้งเล็กๆ โอ้ น่ารักจังเลยอะย่าภูมิใจในตัวเธอนะอีนิด ส่วนย่าจะทำสมูทตี้ผักใส่มะเขือเทศแตงกวาสดแครอทเล็กน้อย และส่วนผสมลับของย่าก็คือขึ้นช่าย ทีนี้เปิดเครื่องปั่นให้ละเอียด เรียบร้อยเป็นสีเขียวที่สวยงามและที่สำคัญที่สุดทุกอย่างทำมาจากธรรมชาติ เทใส่แก้วแล้วก็ตกแต่งด้วยใบขึ้นช่ายหอมน่ากินดมดูสิ เออเออดีค่ะสุดยอดฉันขอโทษเคส ฉันเตรียมแก้วไว้แล้วเพียงแค่ต้องทำน้ำเท่านั้นฉันจะไม่ใช้สไปรท์แน่นอนฉันมีเครื่องดื่มที่เป็นสูตรเด็ดของตัวเองฉันเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาด้วยนะ เทใส่แก้วให้เต็มติงมาช่วยฉันที ไปเบี่ยงเบนความสนใจของอินิดนะ เร็วเข้าฉันเพิ่งพาแก วิปครีมอร่อยจังโอ้ใครจะกระจี้ฉันเนี่ยหยุดนะฮะจะกระจีมันจะกระจี ฉันแค่ต้องการวิปครีมเท่านั้นเอาไปก่อนนะ ตกแต่งเครื่องดื่มด้วยวิปครีมแบบนี้ อะไรน่ะค้างคาวเหรอมาจากไหนเนี่ยหลงทางหรือไง ฉันจับแกได้แล้ว
Awesome!
โอ้แบนแต่มาอยู่ในเครื่องดื่มของฉันกันได้ เสียบหลอดทีนี้ก็สามารถลองได้แล้ว คุณย่าตื่น ว้าวเธอแก้วดูน่าอร่อยโอ้นี่คืออะไรหนูไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนอืมรสชาติแปลกๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยน่าขนลุกอะเอ้ยเกิดอะไรขึ้น หนูไม่ดื่มอีกแล้วอะแล้วแก้วนี้ล่ะ แปลกๆเหมือนกันมีใบไม้ด้วยหนูไม่ชอบ แย่มันทำมาจากผักงั้นเหรอหนูไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย ว้าวเครื่องดื่มแก้วนี้ดูเจ๋งจังรีบมาลองกันดีกว่า น้ำตาลสายรุ้งอร่อยจังเลยทีนี้มาลองเครื่องดื่มกันมีวิปครีมที่หนูชอบส่วนน้ำทำมาจากสไปรท์กับสกิทเทิลส์ชนะแน่นอนฉันชนะแล้วยูฮูขอบคุณนะเวนส์เดย์อย่าทำแบบนั้น ทุกคนเคสวาดรูปแล้วนะ ใช่ค่ะใกล้แล้วหนูต้องการพาสต้า แน่นอน โอ้ย่าจะพยายาม ฉันคิดออกแล้วว่าทำอาหารยังไงเทหนอนใส่จาน โอ้อะไรนั่นฝันร้ายชัดๆอินิดเอาไปเอาไปอะไรคะอ่ะหนอนหนอนอย่าแหยง เวนส์เดย์อย่าเอาหนอนให้น้องกินนะเดี๋ยวย่าสอนวิธีทำอาหารให้ก่อนอื่นก็เปิดเตาให้น้ำเดือด ทีนี้ก็มาต้มสปาเกตตี้กัน ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็รอให้มันสุกอินิดตาเธอแล้วได้ค่ะมาเริ่มกันเลย โอ้สปาเกตตี้แบบนี้น่าเบื่อฉันไม่อยากใช้มันทำเองดีกว่าอ๋ออ๋อฮัชชิวแป้งฟุ้งไปทั่วเลย แย่ที่สุดอินิดทำอาหารให้ระวังกว่านี้ได้ไหมเราเต็มไปด้วยแป้งติงมาทำความสะอาดซะ ขอโทษขอโทษเวนส์เดย์ไม่ได้ตั้งใจนะเอาล่ะเทแป้งลงไป ทำเป็นภูเขาแล้วก็มีหลุมด้วยจากนั้นตอกไข่ลงไปสองฟอง เยี่ยมมากแล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทีนี้แป้งก็พร้อมแล้ว บีบออกเป็นชิ้นเล็กๆ และปั้นเป็นก้อนกลมๆ ขั้นตอนที่น่าสนใจที่สุด คือการเอาสีผสมอาหารมาย้อมให้แป้งมีสีหลากสี ฉันจะทำให้เป็นสีรุ้งแสนสวย มันต้องออกมาวิเศษแน่ๆ ทีนี้ก็รีดให้เป็นเส้นพาสต้า หืม ออกมาเป็นพาสต้าที่มีสีสันสดใสจริงๆ สุดยอดไปเลย ทีนี้เหลือแค่ต้องต้มเท่านั้น เส้นของย่าสุกแล้ว โอ้ไม่นะย่ามองไม่เห็นอะไรเลยแว่นขึ้นฟ้า ซอสมะเขือเทศอยู่ไหน อ่าเจอแล้วอยู่นี่เอง บีบใส่จานทำไมบีบไม่ออกเนี่ย คุณย่าเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ ต้องเปิดฝาก่อนนะ ทีนี้ก็บีบได้แล้วค่ะ ขอบใจจ้าเด็กดี โอ้ไม่นะย่ามีซอสมะเขือเทศเต็มหน้าเลย คุณย่าตักทิชชู่ไปสิคะ ขอบใจจ้าเช็ดออกให้หมด ทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศลงบนสปาเกตตี้ เท่านี้ก็รองได้แล้ว สุดยอดเลยค่ะ ฉันไม่เข้าใจว่ามันสุดยอดตรงไหน ของฉันสิ สุดเจ๋ง ตักสปาเกตตี้ใส่จาน คงไม่คิดว่าฉันจะเสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหม ติง ฉันต้องการหมึกของปลาหมึก ขอบคุณนะ บีบใส่เส้นสปาเกตตี้ แล้วมันจะกลายเป็นสีดำ ยอดเยี่ยม ทีนี้ก็บีบซอสมะเขือเทศลงไป
Yes. Cool.
จากนั้นตกแต่งด้วยดวงตา ตาจริงๆเหรอ ฉันก็อยากให้มันเป็นของจริงนะ แต่มันคือเยลลี่ ใส่ลงไปหนึ่งคู่ ฉันคิดว่าเคทต้องชอบพาสต้าของฉันมาก อีนิดและของเธอล่ะ ของฉัน อ๋อ มาดูพาสต้าของฉันกันดีกว่า มันสุกแล้ว ตักใส่จาน พร้อมแล้วล่ะ สุดยอด เคทลองได้แล้วจ้า ว้าว ดูน่ากินมากๆเลย โอ้จานนี้มีลูกตาด้วย น่ากลัว แล้วทำไมสปาเกตตี้ถึงเป็นสีดำเนี่ย มันไหม้เหรอ มาลองกัน อ่ะ ไม่อร่อยเลย อย่าแหยง ขอโทษนะเวนสเดย์ ต่อไปมาลองพาสต้าจานนี้กัน เป็นจานที่คุ้นเคย คุณย่าทำอาหารแบบนี้ให้หนูเสมอ ว้าว สุดยอดไปเลย ขอบใจจ้าหลานสาว ย่ารักเธอ ว้าว มันคือบะหมี่สีรุ้ง เจ๋งจัง รีบมาลองกันดีกว่า หนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน นี่มันสุดยอดมาก อร่อยจังเลย บอกได้ทันที พาสต้าจานนี้ชนะ
Hmm.
เฮ้ย ทำไมฉันถึงเป็นเพื่อนกับอีนิดนะ เคสอยากกินอะไร ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ หนูอยากกินสลัด สุดยอด ง่ายมากจ้า
Oh, yes.
คุณย่าพูดถูกสบายมาก ฉันคันมือจริงๆ ย่าจะเริ่มก่อนนะ ก่อนอื่นย่าต้องการผักสลัด ฉีกใส่จานแบบนี้แหละ เยี่ยมมาก ต่อไปเอาอกไก่มา ย่าต้มไว้เรียบร้อย ทีนี้ต้องหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ โรยในผักสลัดได้ ที่เหลือก็เติมแครกเกอร์ลงไป ย่าทำมันเองอร่อยมากๆด้วย ใส่ลงไปในจานได้
Nice.
ย่าเกือบลืมไปว่าเราต้องใส่ชีสขูดชีสลงไปด้วยจ้า
Oh, yeah? Cool.
เท่านี้สลัดก็พร้อมแล้ว
Let's go!
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ฉันทำสลัดสุดเจ๋ง มีผักมากมาย แต่ต้องทำให้มันน่าสนใจ หั่นผักทั้งหมดเป็นชิ้นเล็กๆ พริกหยวกก็ด้วย หั่นชีสด้วยนะ มันอร่อยมากๆ เรียบร้อย ทีนี้ฉันทำสลัดที่ไม่เพียงแค่อร่อยแต่สวยงามอีกด้วย หั่นผักและชีสให้เป็นรูปดอกไม้
Cool! Oh, yes?
จากนั้นก็เอามาเสียบกับไม้ แล้วก็เสียบไว้ในแจกัน ดูสิว่าสวยแค่ไหน พร้อมแล้วล่ะสวยมากๆเลย ถามจริง สวยตรงไหน มาดูฉันทำดีกว่า ฉันคิดว่ามีดอิโต้เหมาะมาก โอ้พระเจ้าเวนส์เดย์มีดใหญ่ไปไหม ตลกค่ะ นี่แหละพอดีเลย หั่นพริกหยวกอย่างไร้ปราณี จากนั้นก็ผักสลัด เอาไปใส่ในพริกหยวก ต่อไปเอาแตงกวามา ฝานเป็นชิ้นบางๆ โดยใช้ที่ปอก สมบูรณ์แบบมันจะเป็นลิ้น ใส่ลงไปแล้วประกบด้วยพริกหยวกอีกชิ้น ทีนี้ฉันต้องการมะกอกเอามาเสียบกับไม้จิ้มฟัน แล้วก็เสียบลงไปในพริกหยวก มันจะเป็นดวงตาทั้งสอง ดูสิว่าสลัดออกมาสวยงามแค่ไหน พร้อมแล้วล่ะเคสได้เวลาลอง โห มาลองกัน ว้าว มันคือแจกันดอกไม้อะ เอ่อ ผักทั้งนั้นเลย หนูไม่ชอบ อีนิด มันไม่อร่อยเลยสักนิด แล้วจานนี้ล่ะ อืม มันคือสลัดกับไก่และชีส มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจังเลย หนูชอบ วิเศษ กดไลค์ให้ล้านไลค์เลย อย่ารู้ว่าร้านต้องชอบ แล้วจานนี้มีอะไรบ้าง โอ้ มันคือปีศาจผักเหรอ ดวงตาทำมาจากอะไรเนี่ย แย่มะกอก หนูไม่ชอบเลยเวนส์เดย์ ต้องตัดสินผู้ชนะแล้ว จานนี้แน่นอนอร่อยที่สุด ในที่สุดย่าก็ชนะ เน่ อีนิดอย่าทำแบบนั้น เอาล่ะ หนูวาดรูปเสร็จแล้ว มาดูค่ะ หนูต้องการเครื่องดื่ม อยากได้ที่สวยแล้วก็อร่อยมาก แล้วคุณย่าอยู่ไหน ย่าอยู่นี่จ้า แค่เอาไปเก็บฟักทองมา ย่าคิดว่าจะทำสมูทตี้ที่ดีต่อสุขภาพที่สุดให้หลานสาวของย่า เด็กน้อยต้องการวิตามินมากๆ เพราะงั้นย่าจะทำสมูทตี้ผักจากฟักทอง ควักไส้ออกมาแล้ว ทีนี้ก็เอาบรอกโคลีและก็ผักโขมมา ใส่ลงไปในฟักทอง จากนั้นก็ได้เวลาของเครื่องปั่น แต่ว่ามันทำงานยังไงเนี่ย โอ้สำเร็จ ทีนี้ก็ปั่นทุกอย่างให้ละเอียด ดูนี่สิ มันสวยงามแค่ไหน แม่จ๋าทำยังไงดี ตอนนี้ค่ะ กดตรงนี้ คุณย่าแว่นตาหลุดค่ะ ขอบใจจ้ะอีนิด ทีนี้ก็มาดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไง และแค่ต้องใส่หลอดเท่านั้นก็เสิร์ฟได้แล้ว นี่สวยงามมาก โอ้ยกลิ่นแย่มาก คุณย่าเก่งค่ะ แต่เครื่องดื่มผักไม่เลิศเลย ส่วนฉันจะทำเครื่องดื่มสุดเจ๋ง มันอร่อยเกินบรรยายด้วย เทครีมในเครื่องปั่น ส่วนอีกเครื่องก็เทเยลลี่หมี และทีนี้ฉันต้องการแฟนตา มันอร่อยมากๆ และทีนี้ก็เปิดเครื่องผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ต้องอย่างนี้สิสวยงาม ได้ครีมแล้ว ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องดื่ม ออกมาเป็นสีรุ้ง ตอนนี้ก็เทใส่แก้ว และจากนั้นก็ตามด้วยครีม เราเข้าออกมาสิ เออช่างเถอะเลอะมือนิดหน่อยก็ได้ ทีนี้ก็ใส่ลงไป จากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป และลูกกวาดเนิร์สอีกเยอะๆ มันสดใสและก็สวยงามเสียบหลอดก็พร้อมแล้ว หยุดเลย ตอนนี้ถึงตาฉันทำอาหารแล้ว เอาขยะเสียออกไปให้พ้น ฉันจะใช้วัตถุดิบของตัวเองเท่านั้น ฉันจะสร้างเครื่องดื่ม signature ของตัวเองขึ้นมา ต้องการแค่น้ำยาของฉันเท่านั้น ใส่ส่วนผสมไม่กี่อย่าง มันจะกลายเป็นเครื่องดื่มที่สมบูรณ์แบบ บริตนี่ไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน
Amen.
และใส่ในแก้วหัวกะโหลก โอ้โหเวนส์เดย์เหมือนนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเลย อย่ามารบกวนฉัน อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นจะเสร็จแล้ว ฉันมีค็อกเทลจนเต็มแก้ว ขาดแค่ส่วนลับของฉันเอง ฉันจะปรุงมันขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าใส่ทุกอย่างเข้าไป แม่จ๋าเวนส์เดย์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่ควรใส่ลงไปให้หมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ฉันยังมีชีวิตอยู่ ใส่ส่วนผสมลับลงไป เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว โอ้โห เครื่องดื่มทั้งหมดดูสุดยอดมาก หนูอยากเริ่มจากแก้วนี้มีควันด้วย เจ๋งอะ โอ้ยเปรี้ยวปี๋เลย โอ้ยฝันร้ายชัดๆ เหมือนมีมะนาวหนึ่งร้อยลูกอะเวนสเดย์ตั้งใจมากเกินไปแล้ว อันนี้น่าสนใจจัง เอาไม่นะ อะไรกันเนี่ย บรอกโคลี เอ้ยอย่าแหยงโอ้ไม่นะ บริตนี่ร้านทำมันลงไป อย่าเปียกไปหมดแล้ว ขอโทษค่ะคุณย่า แต่เครื่องดื่มของย่าไม่อร่อยเลย และตอนนี้หนูอยากลองเครื่องดื่มแก้วนี้ดูน่ากินมากๆอลังการแล้วก็เป็นสีรุ้ง โอ้ใช่อร่อยจังเลย หนูชอบมาก พูดได้แล้วเครื่องดื่มแก้วนี้เด็ดที่สุดเลย โอ้นั่นมันคือเครื่องดื่มของฉันเองฉันชนะ ขอบคุณนะน้องสาว ครั้งนี้หนูวาดรูปจะเสร็จแล้ว และหนูต้องการซูชิ ทุกคนทำได้ไหมคะ อาหารญี่ปุ่นงั้นเหรอ ได้อยู่แล้ว อ่าเริ่มจากตรงไหนดีนะฉันเป็นคนแรกละกันเอาสาหร่ายโนริมาแล้วก็ข้าว จากนั้นก็เกลี่ยข้าวให้ทั่วสาหร่าย ฉันทำซูชิได้อยู่แล้วรู้ไหมว่าทั้งชีวิตฉันเคยทำมากี่ครั้งแล้วอะ เป็นสีรุ้งด้วย และจากนั้นฉันต้องการ โอ้นั่นมันคืออะไรอะ ชิ้นเมือกเมือก มันคือปลาดิบๆนายอยากแยงฉันจะทำซูชิที่มีอะโวคาโดแล้วก็มะม่วงนี่สิอร่อย เดี๋ยวฉันแสดงการหั่นผักที่เป็นเอกลักษณ์ของฉันให้ดู แค่ไม่กี่วิมะม่วงแล้วก็อะโวคาโดก็เป็นชิ้นแล้ว อีนิดอย่าแกว่งก้วงแบบนั้นนะมันอันตราย โอ้ยเอาไปห่างๆดีกว่า ทีนี้ก็ได้เวลาม้วนซูชิ และจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นๆกัน เออออกมาสวยงามมากเลยหวังว่าจะอร่อยมากๆเหมือนกัน พอหั่นเสร็จแล้วเหลือแค่ต้องตกแต่งซูชิของฉันด้วยครีม ครีมสีเหลืองสับกับสีขาว มันทั้งหวานและก็อร่อย แบบนี้แหละจากนั้นก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ คุณย่าดูนี่สิคะมันสดใสเกินไปนะ เดี๋ยวฉันแสดงวิธีการทำซูชิที่ถูกต้องให้ดู เอาข้าวมานิดหน่อยปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ทำอะไรต่อนะ โอ้โห ฉันมีนิมิตของอนาคตพุ่งเข้ามาในหัวของฉันเองแน่นอนฉันทำทุกอย่างตามนั้น
Nice.
สาหร่ายแบบนี้น่ารักมากๆเอามาตกแต่งข้าวกันเถอะ แล้วก็เส้นบางๆนี่ด้วย และจากนั้นฉันต้องวางไข่คาเวียร์ มันจะดูเหมือนตาน้อยๆของซูชิ ที่เหลือก็แค่เพิ่มครีมชีสลงไป ด้วยสิ่งนี้ฉันสามารถวาดลวดลายใยแมงมุมที่น่ารักได้ และก็เพิ่มพริกสีแดง ทีนี้ก็มาจัดจาน มีค้างคาวในโลงศพด้วยเหรอ ฉันบอกติงแล้วให้ปิดฝาโลงศพไว้ แบบนี้จัดซูชิแล้วก็เพิ่มวาซาบิด้วยนะ ฉันทำเสร็จแล้ว นี่คุณย่าอย่าหลับค่ะ อะไรกันเนี่ยซูชิของพวกเธอน่ากินมาก เอาล่ะย่าต้องรีบทำเหมือนกัน ย่ารู้วิธีทำซูชิของพวกเธอน่ะ มันไม่ยากเท่าไหร่ วัตถุดิบสำคัญก็คือสาหร่ายข้าวปลาแซลมอนแตงกวาและย่าต้องการครีมชีสด้วยใช่ประมาณนี้แหละเยอะมาก ทีนี้ก็ม้วนสาหร่ายกัน แต่ว่าอะไรไหมใส่เยอะเกินไปแล้ว อืมแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งน่าจะใช้ได้ โอ้ไม่มันไม่สำเร็จนะ คุณย่าตลกจังเลย อย่ามาขำนะโอ้ย่ารู้แล้ว ย่าจะทำแบบสไตล์ของตัวเองมันจะเป็นเค้กวางสาหร่ายด้านล่างตามด้วยข้าว สุดยอดจากนั้นก็เพิ่มครีมชีส เยี่ยมมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มไส้จากแตงกวาและก็ปลาแซลมอนเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย สวยงามผักโขมอีกเล็กน้อย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว เป็นไงล่ะชอบสูตรของย่าไหม เจ๋งค่ะคุณย่าหวังว่าบริตนี่จะชอบเหมือนกัน ว้าวซูชิเยอะมากเลยอะ แต่ว่าจานนี้สะดุดตาหนูที่สุดมันคือเค้กซูชิ หนูอยากลองก่อนแล้ว อืมยำยำยำเอาไหมนะมันเละคามือเลยแย่ที่สุดตอนนี้มือสกปรกด้วย คุณย่าไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องการเลย ทีนี้มาลองจานนี้กัน อืมเจ๋งจังเลยครีมหวานหวาน ทีนี้ก็ลองจุ่มในซอสสีชมพู เออรสชาติจะเป็นยังไงนะ ว้าวอร่อยมากๆหนูชอบอีเก่งมาก แล้วนี่คืออะไรนะ โอ้ตลกจังเลยอะ หนูชอบ มาลองรสชาติกัน อืมมันก็แค่ข้าวที่น่าเบื่อ ไม่ไม่ถูกใจเลย และมือก็เลอะด้วย และเป็นอีกครั้งที่อาหารของอีเนตเป็นอาหารจานโปรดของหนู เย้ฉันรู้อยู่แล้วฉันชนะทุกคนได้อีกครั้งฉันเก่งที่สุด ครั้งนี้หนูต้องการคุกกี้ ทำได้ไหมคะ ไม่มีปัญหา โอ้ย่าทำได้ ใช่ฉันก็ทำได้เหมือนกัน มาเริ่มเลยก่อนอื่นฉันต้องทำแป้งสำหรับคุกกี้ เทแป้งลงไปเยอะๆอีเน็ตอยู่ได้แล้วเธอมีแป้งพอแล้วนะทีนี้ต้องตอกไข่นะ แบบนี้เข้าใจไหม ต่อไปก็ทำต่อเลย ค่ะต่อไปหนูต้องการนมเทลงไป จากนั้นก็เพิ่มน้ำตาล อืมหวานมากเลยอะ เยี่ยมมาก ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ฉันทำได้อยู่แล้ว โอ้แป้งเหนียวมากเกินไปอะมันยากที่จะคน อีเน็ตหยุดก่อนสิเธอต้องการแป้งนิดหน่อยนะ ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างด้วยมือของเธอมือเหรอเจ๋งเลย แป้งออกมาสุดยอดมาก ทีนี้ก็มาคลึงแป้งด้วยไม้นวดแป้งกัน สุดยอดมันกลายเป็นแป้งที่เจ๋งมากทีนี้มาตัดคุกกี้กันฉันอยากให้มีรูปร่างเหมือนผีเสื้อ นี่มันสุดยอดและก็น่ารัก เอาไปเข้าเตาอบกันได้เลย อีนิดระวังด้วยจ้า คุณย่าทุกอย่างเรียบร้อยดี อยากรู้จังว่าต้องตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่กันนะ ฉันคิดว่าสูงสุดไปเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว แค่ต้องรอเท่านั้น คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ อีนิดอย่าเพิ่งรบกวน ย่ากำลังหาสูตรคุกกี้ที่อร่อยที่สุดอยู่ ใช่แล้ว แบบนี้แหละย่าชอบ เอาล่ะ ย่าต้องการโกโก้ โอ้เวนส์เดย์แบ่งให้ย่าได้ไหมจ๊ะ แน่นอนค่ะ รอสักครู่ค่ะ เอาไปได้เลย ขอบใจจ้ะเด็กน้อย เอ๊ะ แล้วโกโก้หายไปไหนหมด หมดแล้วเหรอ ได้ยังไงเนี่ยเวนส์เดย์ ช่างเถอะ ย่าจะใช้ช็อกโกแลตแทนแล้วกัน มันดีกว่าโกโก้ด้วยซ้ำ แบ่งช็อกโกแลตเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในแป้งคุกกี้ อย่าคิดไปเองหรือว่าช็อกโกแลตหายไปนะ ช่างเถอะ ทีนี้ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และมาสร้างคุกกี้ สวยงาม อีนิดอย่าแตะต้อง อย่าต้องเอาไปเข้าเตาอบ เปิดฝาเตาอบ และใส่คุกกี้ของเราเข้าไป เราแค่ต้องตั้งอุณหภูมิที่ถูกต้อง
Cool.
เรียบร้อย ทีนี้ก็งีบหลับสักหน่อย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีกลิ่นไหม้บางอย่างนะ เอาคุกกี้ออกมาก่อน ค่อยยังชั่วที่คุกกี้ของย่าไม่ได้ไหม้ แล้วนี่คือของใครเนี่ย ของอีนิดใช่ไหม โอ้ไม่นะ ทำไมถึงเป็นสีดำแบบนี้ มันไหม้หมดเลย ผลร้ายชัดๆ หนูเศร้า จะเอาอะไรให้บริตนี่กินนะ ทำยังไงดี โอ้คุณย่าอัจฉริยะมาก เอาคุกกี้ไปเคลือบช็อกโกแลตดีกว่า โอ้แก้ไขปัญหาได้หนึ่ง ทีนี้ย่าก็จัดคุกกี้ใส่ตะกร้าแล้วก็นมอุ่นๆหนึ่งแก้ว
Cool.
ฉันจะทำคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในโลกเหมือนกัน ก่อนอื่นต้องละลายช็อกโกแลต จากนั้นก็เอาคุกกี้เสียบไม้และจุ่มลงไปในช็อกโกแลตที่ละลายแล้ว มันทั้งสวยงามและก็น่ากินมากๆ ต่อไปก็โรยด้วย sprinkle หลากสี และฉันจะเสิร์ฟมันพร้อมกับมาร์ชเมลโล่ เยี่ยมมาก คุกกี้ของฉันพร้อมแล้ว ฉันยังตามหลังทุกคนอยู่ ได้เวลาเผาคุกกี้กันแล้ว เออใช่ แค่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วล่ะ ทีนี้มาขยี้ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นี่จะเป็นดินที่ทำจากบิสกิตรสช็อกโกแลตแสนหวาน จากนั้นก็เพิ่มวิปครีม มีชั้นดินแล้ว ต้องมีชั้นครีมด้วย จากนั้นก็เพิ่มเยลลี่หนอนเยอะๆ และชั้นวิปครีมอีกชั้นหนึ่ง เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตที่ชาม ดูนี่สิว่ามันไหลออกมาสวยงามแค่ไหน และแน่นอนต้องตกแต่งด้วยคุกกี้โอริโอ ฉันทำมันเป็นป้ายหลุมศพ เอาครึ่งหนึ่งออก แล้วก็เขียนว่า อาร์ ไอ พี จากนั้นปักลงที่ดินที่กินได้ และกระดูกหวานๆอีกเยอะๆ และลูกตาเล็กๆก็ไม่เลวนะ และพลั่วสำหรับขุดหนอน บริตนี่ได้เวลาลองแล้ว ว้าวดูน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ยแต่นี่คืออะไร ดูไม่เหมือนคุกกี้เลยอะมีพลั่วด้วย เจ๋งจัง มันดูเหมือนสุสาน งั้นมาลองกัน ว้าว นี่มาอร่อยเกินบรรยายอะ อ่า แล้วอะไรอีกนะ ผีเสื้อดูน่ารักมากๆเลย หนูอยากลอง อืม โอ้ไม่อย่าแหยงคุกกี้ไม่ไหม้อยู่ใต้ช็อกโกแลตอะอีนิดทำไมทำแบบนี้อะ ต้องล้างด้วยนมแล้ว โอ้ใช่ อร่อยจัง โอ้แล้วนี่คืออะไร คุกกี้ดูเหมือนที่หนูวาดเลย มาลองกัน โอ้มันคือช็อกโกแลตชีพอะอร่อยมากๆ แล้วจะเลือกใครดีนะในรอบนี้ ผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ ขอบคุณชัดเจนอยู่แล้วว่าฉันต้องชนะนะ